สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 8 นะครับพฤศจิกายน 2567 นะ สำหรับหุ้นไทยก็มีให้ชมวันละ 4 รอบนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะ จันทร์ถึงศุกร์นะครับวันละ 4 รอบนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเอาเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจารย์จะบังไหม ไม่บังหรอกนะเพราะอาจารย์ตัวเล็กนิดเดียวนะ สูงแค่180 180มาตรฐาน คนแคะ456นะครับ4774 4884 4994 4004 5775 5885 5995 5005นะครับถ้า6มาก็เหมือนกันนะครับ6 6 6 6 8 9 0นะครับตามนี้นะชนชอบคอยจัดนะครับมาดูใกล้ๆหน่อย ครับ เน้นที่4นะครับเน้นที่4นะครับมัน เน้นที่4นะครับส่วนอันนี้ขอเน้นที่890นะตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆไปนะครับ เด่นที่สุดก็คือ4นะเอา4ไปรูดไปวิ่งนะครับเอา4เป็นหลักนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยครับจดเอาครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับตามนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงเฮงเฮงเอาให้เวลาจด5ชั่วโมงนะ หมดไปแล้ว1ชั่วโมง เหลืออีก4ชั่วโมง หมดไปแล้ว2ชั่วโมง หมดเวลา <laughs> จดทันไหม นาฬิกา มันเสียมันก็เลยหมดไป ครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ครับ